เลาะรั้วชุมชนครั้งนี้ชวนไปตามหาของดีของเด็ดของฝากขึ้นชื่อเมืองสมุทรปราการมะม่วงน้ำดอกไม้ที่รสชาติอร่อยหวานเจี๊ยบเราไปกันที่สวนของพันโทชำนาญอ่อนแย้มผู้ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้พระประแดงไปกันเลยค่ะ
เอาละค่ะมาถึงแล้วนะคะที่นี่นะคะที่ตู่บอกว่าเราจะมาเจอนักปราชญ์ของมะม่วงนะคะมะม่วงพันธุ์เขียวนวลนะคะแห่งคุ้งบางกระเจ้านะคะที่ตำบลทรงคนองนะคะสวัสดีก่อนเลยนะคะสำหรับเจ้าของพื้นที่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านพันโทชำนาญอ่อนแย้มนะคะตอนนี้ตู่อยู่ในพื้นที่ของเกษตรต้องเรียกว่าเป็นเกษตร
ครับ เป็น
โครงการจัดทำ
แปลงเกษตรครับ เป็นแปลงเกษตรของตำบลทรงคนองซึ่งมีอยู่แปลงเดียว
แปลงเดียวใน
ทรงคนองเนี่ยตำบลทรงคนองมีแปลงเดียว
2 ปีที่แล้วตู่มาที่นี่ค่ะแต่ไม่เจอค่ะ
ได้ครับ ครับได้ครับได้ครับ
นะคะบังเอิญไม่อยู่นะคะไม่อยู่แต่ตู่มาที่นี่ประมาณ
ครับ
5:30 แล้วก็แบบอยากจะเห็นมะม่วงเพราะตู่เป็นคนที่ชอบทานมะม่วงมากจังหวัดเราสมุทรปราการต้องบอกมะม่วงน้ำดอกไม้พันธุ์เขียวนวลนะคะ
ครับ ครับ
ต้องบอกว่ามันหวานจริงๆนะคะมะม่วงน้ำดอกไม้เราพูดถึงความหวานแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยของเราได้
ครับ
GI นะคะหรือมาตรฐานดีเด่นใช่ไหมคะ
ครับได้ GI ครับ ครับ
ในเรื่องของความเป็นอัตลักษณ์ก็คือมีแค่6ตำบลเท่านั้น
ครับ ครับ
ที่จะได้รับรางวัล GI คือต้องมีอัตลักษณ์แบบนี้นะคะคือเป็นที่ดีเด่นเป็นพื้นที่ดีเด่นนะคะนอกเหนือจากรสชาติแล้ว
ครับ เฉพาะมะม่วงน้ำดอกไม้พันธุ์เขียวนวลนะครับ จะรับ GI
GI
ของที่นี่เฉพาะ6ตำบลนี้เท่านั้น
ค่ะ 6ตำบลเท่านั้นนี่คืออัตลักษณ์ที่เป็นดีเด่นนะการจะได้
ครับ
GI และอันนี้ค่ะเราได้ GAP
ครับ
ก็คือปุ๋ยที่ได้รับมาตรฐานก็คือ
ปุ๋ยหมัก หมักเองนะครับทำส่วนผสมก็คือมีหัวปลา นะครับมีกากน้ำตาลแล้วก็มีพอด2 3ส่วนเท่านั้นนะแล้ว คือดักด้วยหัวปลาเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากกว่าผักเพราะว่าหัวปลาจะมีพวกแคลเซียมเยอะ นะครับไม่ได้ประโยชน์เยอะต้นมะม่วงของผมเนี่ยปลูกมาเนี่ยจะใช้ปุ๋ยชีวภาพเนี่ยหมดเลย
โอ้
หมดผมไม่เคยใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์เลย
นี่คือเป็นเกษตรอินทรีย์ที่ได้รับรองมาตรฐานมากในการเรื่องการเพาะปลูกนะคะเห็นไหมกินมะม่วงความหวานไม่ทำร้ายเราไม่ได้ทำให้เป็นโรคเบาหวานเนี่ยเพราะเราได้แคลเซียมที่ดีด้วย
ครับ
ดีจริงๆเลย
นะครับวิธีการห่อนะครับ
ค่ะ
ผมจะสอนวิธีการห่อมันห่อไม่ยากเอาหนูถือไว้ลูกหนึ่ง
โอเค อันนี้
อันนี้ถุงเปล่าเขาเรียกถุงคาร์บอนนะครับถุงคาร์บอนข้างในก็จะเป็นสีดำทำไมเขาต้องใช้สีดำเพื่อบังแสงนะครับเพื่อไม่ให้มะม่วงเห็นแสงแล้วมะม่วงก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีค่อนข้างเหลือง
อ่าฮะ ค่ะ
นะครับ อันนี้การห่อก็คือเสียบเข้าไปทางนี้นะครับเสียบเข้าไปนี่นะครับ อันนี้เสร็จครับเป็นอันเสร็จ
อันนี้คือมีประโยชน์มากคือบ่มเขาด้วย
ครับสีจะเหลืองเลยพอถึงเวลาเราเก็บเสร็จเนี่ยเราผึ่งไว้คืนเดียวส่งขายได้เลย
อ่าฮะ แล้วก็ถึงจะไปห่อเป็นไอ้ตัวตะข่าย
ไอ้ตะข่ายแล้วก่อนจะขายก่อนจะขายก่อนจะขาย
ที่เป็นโฟม ก่อนจะขายก็เอานั้นส่งเราก็ต้องแพ็คให้เขาแบบนั้นด้วย
ใช่
เรายืนล้อมรอบไปด้วยมะม่วงนะคะจะสังเกตว่าต้นใหญ่หรือต้นเล็กยังไงก็ตามเนี่ยใบจะแบบละเตี้ยติดดินเลยซึ่งคุณอาบอกว่าไม่อยากจะตัดที่อื่นเขาตัดนะลิดใบไม้ขึ้นแต่ผมไม่เอาเพราะเหมือนมันไปตัดเล็บเขา
ใช่
ตู่ได้ทราบข่าวมาว่าอันเนี้ย มะม่วงเนี่ยขนาดของมะม่วงพันธุ์เขียวนวลเราจะมีไซส์ขนาดนี้เนี่ยเขาไม่เกินกว่านี้แล้วไม่อ้วนกว่านี้แล้วใช่ไหมคะ
ประมาณ 3 ลูกโล
3 ลูกโล
ใหญ่ลูกใหญ่ใหญ่สุดก็ไม่เกิน5 ลูก2 โลประมาณนี้
อ่ะ ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ที่มาที่ไปทำไมบางครั้งถึงเรียกว่าไอเนี่ยมะม่วงเนี่ยเบอร์4เอ้าไม่เรียกเขียวนวลเรียกเบอร์4เบอร์4ที่มาที่ไปมาจากตรงไหนคะ
ครับคือว่ามะม่วงเดิมเนี่ย จากมะม่วงพันธุ์เขียวนวลเราเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ที่สวนตะเหลือเนี่ยเขาปลูกไว้เยอะนะครับเดิมเนี่ยแกเป็นคนโบราณแกปลูกมะม่วงไว้เยอะนะครับแล้วก็มหาลัยเกษตรศาสตร์เอาพันธุ์มะม่วงของแกแบบ10
อ๋อ
ต้น
อือฮึ
เอาไปปลูกแล้วปรากฏว่าทั้งหมด10 ต้นเนี่ยต้นที่4นะงามแล้วออกผลสวยมาก
อือฮึ
เขาก็เลยตั้งชื่อว่ามะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์4นี่คือที่มาสั้นๆของมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์4ครับ
ก็เรียกว่าเบอร์4แต่เบอร์4
ก็คือลูกหลานของ
เขียวนวล
มะม่วงน้ำไม้พันธุ์เขียวนวลนั่นเองครับ
คุณเขียวนวลนั่นเองนะภูมิใจมากๆเลยนะใครที่อยากจะมาที่นี่นะคะมาสั่งซื้อได้นะหรือจะมาเที่ยวก็ได้มาที่ศูนย์ผู้พันการเกษตรนะคะมาที่นี่ค่ะมาซื้อที่นี่เลยก็ได้หรือจะติดต่อตามเบอร์ด้านล่างที่ขึ้นบนหน้าจอนี้นะคะสั่งซื้อได้เลยค่ะอย่าพลาด
ครับ ครับ
EP หน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะคอยติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หวานมากครับ
หวานหวานแบบ ต้องเรียกว่า ถ้าเราคนอายุแบบ60อัพเข้าไปนะทานแค่ครึ่งใบกำลังดี
ครับ
เพราะนี่ครึ่งลูกเนี่ยเราได้หลายชิ้นนะคะ ถ้าทานเต็มลูกเนี่ยแช่เย็นๆก็อร่อยนะ